สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กรรชัยฟาดเดือดหลังอ่านข่าวพี่กบปมไม่ให้ลูกน้องลางานไปดูใจแม่กลายเป็นปมดราม่าร้อนแรงอย่างมากกรณีพี่กบหัวหน้างานไม่ให้ลูกน้องลางานหลังจากที่สาวรายหนึ่งซึ่งทำงานในโรงแรมดังเขาใหญ่ได้ออกมาเผยแชทสนทนาขอลางานจากหัวหน้าเนื่องจากเธออยากจะกลับไปดูใจแม่ที่ป่วยหนักที่กำลังจะเสียชีวิตจนสุดท้ายแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตลงแต่หัวหน้ากลับไม่ให้ลางานซ้ำกลับถามว่าแบบนี้จะลาออกใช่ไหมพร้อมบอกให้มาเขียนใบลาออกหลังทำธุระเสร็จจนเกิดเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่ม กรรชัยพิธีกรชื่อดังได้นำเสนอข่าวประเด็นดังกล่าวในรายการข่าวใส่ไข่และหลังจากที่อ่านข่าวเสร็จสิ้นหนุ่ม กรรชัยก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปมดราม่าพี่กบโดยระบุว่ามันไม่ถูกต้องจะเป็นกบไหนก็แล้วแต่แต่วิธีการทำแบบนี้มันป่าเถื่อนกบไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่กบมีแม่แม่กบต้องเข้าใจถ้าแม่กบตายกบจะทำอย่างไรพ่อกบตายกบจะทำอย่างไรแล้วคุณไม่ได้ไปร่วมงานศพพ่อแม่มันทรมานนะอีกอย่างเขาไม่ได้อยู่ในเรือนจำอันนี้เขาอยู่ข้างนอกเขาใช้ชีวิตเป็นคนทั่วๆไปแล้วคุณไม่ให้เขาไปงานศพแม่เขาถ้าไปไล่ออกแบบนี้มันไม่ถูกต้องเดี๋ยวรอเจอตัวก่อนอยากเจอหน้าว่ากบไหนขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ